สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมอณิศานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงแบบแรนดอมของคนเกิดวันอังคาร ในหัวข้อที่ว่า ดวงชะตาของคนเกิดวันอังคาร ภาพรวมจะเป็นอย่างไรในปี สองห้าหกห้า นี้นะคะ เดี๋ยวขอแม่หมอวางไพ่ครบก่อนนะคะ ในปีนี้มองว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ย จะมีโอกาส เริ่มต้น งานใหม่ๆ หรือว่า ได้เข้าไปเรียนรู้เรื่องใหม่ๆที่คุณสนใจ แล้วดูว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีการ เปลี่ยนแปลง เรื่องราวของการงาน เรื่องราวของ ครอบครัวแล้วก็ความมั่นคงนะคะ รวมถึงการเรียนด้วยสำหรับน้องๆที่เรียนอยู่ก็อาจจะ มีการเรียนอะไรเพิ่มเติมที่มันเป็น หาคอร์สอะไรเรียนความรู้พิเศษเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งเป็นคอร์สที่ดีที่จะนำมาใช้ได้ในอนาคต หรือว่าอาจจะเป็นการ อยู่ๆก็มีการ เปลี่ยนสายวิชาที่เรียน เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม จากเดิมที่เราอาจจะเรียนแนว มนุษยศาสตร์ สื่อสารมวลชน หรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะเปลี่ยนไปเป็นแนว เอ่อ อะไรดีล่ะที่มันเกี่ยวกับ พวกโฆษณาประชาสัมพันธ์อาหาร หรือว่าการโรงแรม การบริการเป็นแบบนั้นไปเลยก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะดีค่ะ ไม่ต้องรู้สึกแย่ว่าเออเราเรียนมาแล้วเราต้องมาเปลี่ยนจะเสียเวลา ไม่หรอกค่ะ เพราะว่าเปลี่ยนแปลงไปแล้วต่อไปมันจะดีกับ กับน้องมากกว่าเดิม ถ้าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานเนี่ย เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ดูเหมือนว่างานชิ้นใหม่ที่คุณทำเนี่ย มันจะ สร้างความสุขในการทำงาน ความพึงพอใจในการทำงานได้มากกว่า และรวมถึงผลลัพธ์ ก็จะได้ดีมากกว่าเดิมด้วย เพราะดูว่างานใหม่ที่เปลี่ยนเนี่ย มันจะทำให้การเงินของคุณ มันอุดมสมบูรณ์ พรั่งพร้อมขึ้นเยอะเลย หรือถ้าในกรณีที่คุณมีครอบครัวแล้ว บางที ภรรยาของคุณอาจจะมีโครงการที่จะเปลี่ยนแปลง หรือว่าทำงานใหม่เพิ่มเติม อาจจะเป็นงานจ็อบพิเศษ หรืองานที่เธอรัก งานที่เธอชอบ อันนี้ก็ คุณสามารถที่จะสนับสนุนให้กำลังใจเธอได้เต็มที่เลยนะคะ เพราะว่า กำลังใจจากคุณเนี่ยจะเป็นกำลังใจที่สำคัญมากที่จะทำให้เธอ สามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ เพราะว่าสำหรับ ครอบครัวของคุณแล้วเนี่ย การได้อยู่ด้วยกันได้รักกันได้ให้กำลังใจกันในการทำสิ่งต่างๆ จะมีผลกับผลลัพธ์เป็นอย่างมาก ซึ่งถ้าคุณให้กำลังใจภรรยาคุณสนับสนุนเธออย่างแท้จริง ก็จะนำพาให้คุณทั้งคู่ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ในการข้างหน้า บางทีงานพิเศษหรืองานที่เธอทำเนี่ยอาจจะสามารถสร้างรายได้ให้สามารถ คุณทั้งคู่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันได้ เป็นรายได้อาจจะกลายเป็นรายได้หลักขึ้นมาก็เป็นไปได้นะคะ และในปีนี้ อา อาจจะมีเรื่องราวที่ ก่อให้เกิดความกังวลใจความไม่สบายใจอยู่บ้าง ก็จะเป็นเรื่องของปุตตะหรือว่า บุตรบริวาร อาจน่าจะเป็นออกบริวารซะมากกว่าที่ทำให้ คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรือว่า มีเรื่องราวให้ต้อง ต้องหนักอกหนักใจแต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะคะ เพราะว่าในชีวิตคุณเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองเห็นไหมคะ ในยามที่คุณประสบปัญหาจะมีเหมือนกับมือ มือจากฟากฟ้ายื่นมาช่วยเหลือคุณ ในยามที่คุณกำลังจะตกลงสู่ห้วงเหวหลุมดำหรืออะไรก็แล้วแต่ จะมีมือศักดิ์สิทธิ์มาคอยช่วยดึงรั้งคุณไว้ ให้คุณขึ้นไปสู่ เห็นไหมคะ ทางที่มันสว่าง เพราะฉะนั้น ด้วยความที่คุณเป็นคนดีมีบุญบารมีที่สะสมไว้ คุณจะไม่มีวันตกอับแน่นอน ขอให้คุณมั่นใจได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า เรา ไพ่ Angel Answer จะตอบอะไรคุณได้บ้างว่าในปี สองห้าหกห้า นี้คนเกิดวันอังคารจะ มีความสุขสมหวัง ไพ่ Angel Answer ตอบว่า Compromise แปลว่าคุณจะต้องมีการประนีประนอม ประนีประนอมใจเย็นๆ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้คุณหนักใจอาจจะเป็นเรื่องของ บริวารญาติพี่น้องนี่นะคะ ขอให้คุณใจเย็นๆ แก้ไขปัญหาด้วย ใช้ความใจเย็น แล้วทุกอย่างก็จะดีเองนะคะ ไพ่ออกมาเตือนว่า improving health พยายามรักษาสุขภาพด้วย ดูแลสุขภาพ นิดนึงนะคะ เพราะว่าในปีนี้ บางทีอาจจะมีคุณอาจจะทำงานหนักหรือว่าอาจจะเคร่งเครียดจนไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเอง ไพ่ก็ออกมาเตือนว่าให้ดูแลสุขภาพ ให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย แล้วในอนาคตอันใกล้นี้คุณก็จะมีชีวิตที่มีความสุข มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง คอยช่วยเหลือ คอยประคับประคอง ให้คุณได้ก้าวไปสู่ความสุขความสำเร็จอย่างแท้จริงละค่ะ นี้เรามาดูกันด้วยไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ ว่าความสุขความสำเร็จของคนที่เกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างคะ เขาบอกว่าให้คุณเตรียมตัวเตรียมความพร้อม ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้มันสะอาดใสบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว เพราะจิตที่ผ่องแผ้วมันจะสามารถเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาได้เยอะแยะเลย แล้วคุณ แล้วจิตที่ผ่องใสนะคะ จะนำพาคุณให้ได้พบเจอกับมหาสมบัติความสุขความสำเร็จ อย่างที่มากกว่าที่คุณคาดหวังไว้ซะอีก ความสุขความสำเร็จของคุณเนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจ จะช้าแต่ว่ามีความมั่นคงอย่างมาก ในปีนี้ขอให้คุณใช้ ความใจเย็นนะคะ ใช้ความใจเย็น เพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านทุกๆปัญหาทุกๆอุปสรรค แล้วความสำเร็จจะรอคุณอยู่แน่นอน ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารด้วยนะคะ เพราะว่านี่ค่ะ กองมหาสมบัติมันจะ คุณจะได้รับแน่นอนในอีกไม่ไกลนี้ ทรัพย์สมบัติที่คุณ พยายามที่จะ หาพยายามที่จะสร้าง มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับนะคะ คุณจะได้รับเพราะว่าคุณอาจจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้นำทางให้ให้คุณด้วย แล้วเมื่อคุณได้รับ ทรัพย์สินเหล่านี้จะอยู่กับคุณอย่างยั่งยืนค่ะ ไม่ใช่ ได้มาให้ชื่นชมแป๊บๆแล้วก็หายไปนะคะ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคารด้วยนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ